ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันทุกคน ดูเหมือนว่าผมจะอยู่ตรงที่พีระมิดนะครับผม หรือว่า หรือว่าผมติดอยู่ในพีระมิด แล้วผมออกไม่ได้ ใช่ไหม ขอดูก่อน ดูเหมือนว่าเขาจะให้เปิดประตูนะครับ ตรง ตรงคันโยกตรงนี้นะฮะ แล้วกูไปไงเนี่ย เฮ้ย ดูเหมือนว่าเขาจะให้เปิดคันโยกตรงนี้ แล้ว แล้ว แล้วกูจะขึ้นไปไงเนี่ย อ๋อ ขึ้นแบบนี้ อะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย นี่ไง ทางออก อ่า ออกง่ายๆ ผมว่าทางนี้ออกง่ายๆเลย อ่ะ อ่ะ เอ้า นี่เราทางออกมันเป็นแบบนี้ <laughs> เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว ทางออก มีน้ำกรดด้วย ถ้าเราเหยียบน้ำกรดเราจะตุยนะฮะ อ่า วันนี้ผมจะเอาตัวรอดจาก อ่า พีระมิดนะครับผม อ่า มาดูกันว่าผมจะเอาตัวรอดได้ไหม ไปทางนี้ได้ไหม โอ้โห มีแต่ลาวา โอ้โห พีระมิดโคตรร้อนเลย โอเคทุกคน เราจะค่อยๆหนีเอาตัวรอดนะฮะ จากพีระมิดครับผม เฮ้ย มันมี มันมีหัวกะโหลกคนด้วย แล้วก็กระดูก โอ้โห ผมกลัวแล้ว ผมกลัวแล้ว เออ ผมจะรอดจากตรงนี้ไหมเนี่ย โอเคทุกคน เราค่อยๆไปนะ ถ้าเราแบบรีบเราก็จะตก ค่อยๆกระดึบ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 ไปนะฮะ โอเค เอ้ย ไม่ ไม่ไม่น่าพูดเลย คนเรามีผิดพลาดกันได้ แต่ถ้าเราผิดพลาดบ่อยๆเนี่ยผมว่าไม่น่าใช่นะผมว่า กระดึบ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 ปึ๊บปึ๊บหยุด โอเคโอเคอึ๊บโอเค ต่อไปเหมือนจะมีเหมือนแบบ โอเค เป็นบันไดเชือกนะฮะอ่ะนี่เลย สะพานเชือก บันไดสะพานนะเป็นสะพาน สะพานห้อยเชือก เหมือนในหนังอ่ะ ทุกคนเห็นไหม เหมือนในหนังแบบจะห้อย เวลาจะขึ้นแบบนี้ปุ๊บมันจะห้อยซ้ายห้อยขวา มันจะตกอ่ะ อ่ะ โอเค ไปกันต่อเลย เฮ้ย ทุกคนด่านนี้คืออะไรเนี่ย อ้าว ผมจะไม่โดนแบบ อ๋อ เราต้องไป ไปหลบตรงนี้ทุกคน รีบ รีบ รีบเดิน รีบเดิน มันจะมาแล้ว โอเค โอ้ โอเคครับ ไป จังหวะนี้ครับ ทุก ผมวิ่งช้าจังเลยทุกคน <laughs> มันจะโดนตามไป <laughs> เกือบไม่รอด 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 โอเค ไปกันต่อ อ่า รอดเรียบร้อยครับผม ต่อไปเราไปด่านอะไรเนี่ย ต้องข้ามนี่เหรอ โอ้ easy เลยทุกคนด่านนี้ ผมชอบด่านแบบนี้แหละ โคตรเซียนอะไรนี่ เฮ้ย ดูเหมือนว่าเราจะมาโผล่ที่ ที่ถ้ำ เหมือน Minecraft เลยทุกคน <laughs> ใช่ไหม ถ้ำแบบนี้ แล้วก็มีลาวาแบบนี้ แล้วก็มีคบเพลิงแบบนี้ Minecraft ชัดๆ โอเค ผมก็พูดไปเฉยไง อ้าว นี่แหละ มัวแต่พูด ไปกันต่อเลย เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะฮะ โอเค ค่อยๆกระดึบกระดึบไปนะ นี่แบบนี้เลย แบบนี้เลย เอ้ย เราขอสำรวจนิดนึงนะฮะมีทางไปไหม โอเคไม่มี ดูเหมือนว่าจะมีทางลงไปตรงนี้นะ ลงไปก่อนนะอึ๊บ อ่ะมันเจอใครสักคนเขาจะให้แบบไปเปิดคันโยกนะฮะแล้วก็คันโยกก็จะมีกับดัก รอเราอยู่นะฮะ นี่ไงโครงกระดูก เอ้ย <laughs> อ่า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 โอ้นี่ไงนี่ไง อ้าวแล้วผมจะหนียังไงเนี่ย ทุกคนมาแล้วโอ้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 ทันไหมทันไหมอึ๊บ <laughs> โอเค เกือบไปรอด stage สอง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้มันลงก่อนนะเอ้ย โอ้โห พีระมิดโคตรโหดร้ายเลย ผมจะออกได้ไหมเนี่ย อือ อือ อึ๊บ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  อ่ะ <laughs> โอเครีบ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  โอเค มุมมองมันมาริโอเลยทุกคน นี่แบบนี้แล้ว easy มากเลย โอเคผ่านอ้าวหวย <laughs> ต่อไปเราจะไปด่านที่เท่าไหร่ เดี๋ยวผมขอสำรวจก่อนนะฮะ ไปได้ไหมนี่ ต้องการดาบ อี เอ้ย อ่า <laughs> นี่ไงใบแล้วอ๋อดูเหมือนว่าจะจะให้เราไปหาดาบนะฮะ น่าอยู่ฝั่งนู้นแล้วก็เอามาฟันใยแมงมุมนะฮะ ไปกันเลย easy เลยด่านนี้สำหรับผม แม่งไม่น่าพูดเลย ค่อยๆไปนะฮะค่อยๆไปค่อยๆไปอี โอเคโอเค โอเค เราก็มาเอาดาบไปในกล่องสมบัติ <laughs> นี่ พอเราได้ดาบมาแล้วก็เราจะมาฟันตรงนี้ชึบเรียบร้อยทุกคนอ่า เฮ้ยดูมันดูมันดูมันปั๊บปั๊บ เหมือนจะมีอะไรลงมาเรื่อยๆอันตรายนะเนี่ยเออมาแล้วมาแล้วเออ หลบหลบหลบ เฮ้ย <laughs> ตกใจมันมันโผล่มาตรงนี้ โอเค ไปกันต่อเลยอีนี่ท่าลงอย่างเท่ ดูเหมือนจะมีใครบางคนเขาบอกไง แฮะ ด้านหน้าด้านหน้าเราจะน่าจะเป็นเขาวงกตนะฮะแล้วก็จะมีทองคำด้วยครับว่า ถือดาบ Excalibur ครับมาดิ มาดิ เอาเป้า เอาเป้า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 โอ้โห ผมผมเกือบตุย ดีนะมีดาบมาให้เอาละจังหวะนี้ผมต้องรีบหนีนะฮะ ผมไม่อยากสู้ พอเลือดผมเหลือครึ่งหลอดเด้อ โอ้เป็นตะปึ๊บปึ๊บปึ๊บผมจะตายแล้วทุกคน ดูเหมือนจะมียามเฝ้าโอ้โห จังหวะนี้หนีแล้วครับทุกคน เราจะไม่สู้เราจะหนี หนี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  อ่ะ มันมีอะไรบางอย่างอ้าว อันนี้มันทางลงนี่ มันไม่ใช่ มันเป็นทางลง นะทางตัน โอ้โห ผมจะรอดไหมทุกคน เราดูจะรอดไหม อ้าวทุกคนผมรอดผมรอดอะไรเฮียทุกคนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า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 ใจเย็นเพื่อนเฮ้ยเฮ้ยอ่ะ ทางออกกูทางไหนวะ เอาดิเอาดิเลือดเยอะแล้วผมไปรีมาใหม่แล้วเอาดิเอาดิ โอ้ ทางออกอยู่ทางไหนอ่ะ เฮ้ยเจอแล้วทุกคนโอ้ ตามมาไหมเฮ้ย <laughs> เกือบตก โอเคเรามาด่านต่อไปกันเลย อ่ะมาดิเข้าไปเข้าไปอือจังหวะนี้วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลยโอเค เออโอเค เดี๋ยวให้นี่พ่นอ้าว โดนก็เฉยเลยผมว่าผมอยู่ไกลนะแบบผมไม่อยู่ใกล้เลย โดนผมได้เฉยเลย มาดิมาดิ โอเคจังหวะนี้ไปเลยทุกคนจังหวะนี้ เออ โอเคเดี๋ยวรอไฟหมดก่อน ไม่งั้นเราจะโดนเผานะ ต่อไปเป็นด่านอะไรเหมือนให้หลบตัวนี้นะฮะแบบนี้เลย แบบนี้เลยอึ๊บโอเค เฮ้ยทองทองคำดูเหมือนเราจะให้เราเก็บทองนะนี่ฟาร์มฟาร์มโอ้โห สมบัติเยอะเลยทุกคนผมจะรวยแล้วทุกคนจะทองไปขายนะ ช่วงนี้ราคาทองขึ้น <laughs> โอเคเขาเก็บทองคำก่อน ดูเหมือนว่าจะมียี่สิบนะ ยี่สิบก้อน อืม ค่อยไล่เก็บก่อนนะฮะ อ่า ค่อยๆเก็บไปนะฮะ อึ๊บ อ้าวอีกสามก้อนอยู่ไหน อ่ะดูอยู่ด้านบนนี่เนาะ ดูเหมือนเขาอ๋ออยู่ด้านบนทุกคน อีกสามก้อน อีกหนึ่งก้อนผมว่าประตูน่าจะเปิดนะถ้าครบปุ๊บนานผมว่าแล้ว โอเคไปกันต่อ ดูเหมือนว่าเราจะมาโผล่ในไหนเนี่ย ประตูมันปิดอ๋อ มีมีที่เปิดตรงนี้โอเค ตกได้ไหมนี่อ่ะตกได้ เอ้า ทำไมมีสี่ประตูแบบนี้ อุ้ย <laughs> ตกใจ อะไรเนี่ยมีอะไรเซอร์ไพรส์ไหมเนี่ย อ่ะมาแล้วเคียวมาแล้ว โหสองรุมหนึ่งโกงเกินโอ้ ดูเหมือนให้สังหารนะ สังหารให้ครบห้า โอ้โหแล้วผมจะรอดไหม พวกนี้มีจุดอ่อนไหมนี่ ต้องฟันหัวไหม โอ้ อีกตัวหนึ่งครับ อีกตัวหนึ่ง เฮ้ย เฮ้ย ผมจะรอดไหมนี่ เฮ้ย ทุกคน ผมจะฟัน ผมจะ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 เฮ้ย ทุกคนช่วยด้วย อ่ะ เออ เอาดิ เอาดิ ผมไปรีเลือดมาใหม่แล้วก็ ผมไม่บวกผมหนีดีกว่า <laughs> หนีนี่ โอเค รอดแล้ว รอดแล้ว ห้องนี้ทำอะไรบ้าง อันนี้คืออะไร อะ อะไรเอ่ย อ้าว มันจะขึ้นยังไง ถึงมันจะมีอันนี้ อันนี้ก็จะเลื่อนออกมา นาน โอ้โห พีระมิดแบบ โอ้โห คำดักเยอะมากเลยทุกคน แบบไข่กลนะทุกคน <laughs> เขาเรียกว่าไข่กล ทุกคนรู้จักไข่กลไหม เคยดูน้องจีนไหม ไข่กลนู่นไข่กลนี่ ตามแบบพีระมิดตามแบบนี้ อ่า เรามีดาบแล้วก็ช่างหานไป ปึ๊บ ดูเหมือนว่าจะมีค่ายกลอะไรอีกก็ไม่รู้ <laughs> ค่ายกลมาแซ่น โอเค ไปกันต่อ อ่ะ ให้ทำอะไร คลิกเหรอ เนี่ยเก็บนี่ก่อน อ๋อ พัก พัก โอเค แตกแล้ว เฮ้ย ดูว่าจะเราจะต้องให้หลบตัวนี้นะ อ้าว ไปกันเลย อ้าว อ้าว ไปดิ ไปดิ เดี๋ยวให้ตัวนี้ลงก่อนทุกคน มาเราจะไม่รอด โอเค เฮ้ย ดูเหมือนว่าจะมีอะไรบางอย่างนะฮะ เหมือนกับเป็น อาร์ พี จี เลย หรือว่าจะให้เราสู้กับบอสนะฮะ ใช่ไหม ดูเหมือนน่าใช่นะ ขอเก็บก่อน เครื่องยิง แครอท <laughs> อะไรวะเนี่ย อ้าว ทุกคน เหมือนผมจะเจออะไรบางอย่าง เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วทุกคน มาแล้ว มาแล้ว เฮ้ย ปืนผมแรงนะ ปืนแรง ปืนแรง อ้าว อ้าว ยังไม่ตายเฉยเลย มัมมี่โบราณว่าไงเพื่อน ยิงแขนฝั่งนี้ก่อนนะ เฮ้ย เฮ้ย หลบ หลบ หลบใส่ จุดอ่อนอยู่แขนนะ แขนสองข้างนะ ทำลายแขนนะทุกคน โอเค ข้างนี้ไปแล้ว อีกข้างหนึ่ง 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 ปึ๊บ หลบกับหลบกระสุน ผมโดนบีบ ผมโดนบีบ ผมจะตก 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 ผมหลบก่อน โอเค จังหวะนี้เราได้เปรียบแล้วทุกคน ยิง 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 โอเค ต่อไปเหมือนเราจะมีอะไรเนี่ย มีลูกอะไรนี่ด้วยอย่าพึ่ง รอจังหวะครับ ไปเลยไปเลยไปเลยโดดโอเค เราต้องรอจังหวะดีๆ มันจะอยู่ริมตรงนี้นะครับ เพื่อความแบบ นี่ถ้าเราอยู่ริมจะได้เปรียบนะทุกคน เราจะไม่ตาย โอเค อันนี้ค่ายกลอะไรทุกคนค่ายกลอะไร ดูเหมือนว่าด่านนี้ก็จะให้เราเหมือนจะให้ขึ้นตรงนี้นะฮะ โอ้โห โอ้โห เอา เอาเรื่องนะด่านนี้ เอาเรื่องนะ ผมว่าเอาเรื่องนะ ขึ้นแบบนี้ โอ้ ขึ้นแบบนี้ แบบไหนอะ เออ เออ ทางไหนทางนี้ โอเค ทางนี้ ทางนี้ อึ๊บ โอ้โห ผมลายตามากเลยทุกคน เออ ทุกคน ผมลายตามากเลยตอนนี้ ต้อง โอ้โห เอาเรื่อง เอาเรื่อง โอเค มึนเลย ด่านนี้เล่นยากนะทุกคน ต้องใช้สมาธิมากเลย มามา เอ๊บ เรียบร้อย เราผ่านละ ดูเหมือนว่าจะมี องครักษ์อะไรเนี่ย หลีกเลี่ยงเลเซอร์ ดูเหมือนว่าจะให้เราแบบหลบเลเซอร์นะฮะ เดี๋ยวนั้นผ่านไปก่อนทุกคน วิ่งตามไป โอเค เราก็วิ่งตามมันไปเลยทุกคน แบบนี้เลย แบบนี้เลย กว่ามันจะวนมาถึงเราก็ไปได้หลายที่นะ เฮ้ยหนุนลูกก่อน มาแล้ว มาแล้ว ไปเลย โอเค เอ้า แล้วทางหลบอยู่ไหนล่ะ อ๋อ อยู่นี่ ไหนวนไปก่อนนะ เราต้องใจเย็นนะฮะ ถ้าเราใจร้อนเราก็โดนอีก เริ่มใหม่อีก จังหวะนี้น่าจะไปถึงอยู่ โอเคครับทุกคน โอเค ต่อไปเราจะไปทางนี้นะฮะ ดูเหมือนว่าเราจะมา มาเจอทางออกใช่ไหม นี่ทุกคนดูว่าผมจะออกได้แล้ว ใช่ไหม เฮ้ย เดี๋ยวว่า ดูเหมือนจะมีแคมป์อะไรสักอย่าง โอเค เราขึ้นไปดูก่อน ดูเหมือน ดูเหมือนว่าผมจะออกจากพีระมิดได้นะฮะทุกคน ผม ไม่น่าใช่ละ ไม่น่าใช่ละ เดี๋ยวขึ้นไปดูก่อน ขึ้นไปดูก่อน โอ้โห อันนี้คืออะไรนี่ ปึ๊บ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ ทุกคนดูเหมือนว่ามีกุญแจอะไรบางอย่าง อ่า ดูเหมือนว่า ดูเหมือนว่าผมจะออกได้นะ นะ ขึ้นไปดูก่อน จังหวะนี้แหละ รีบเลย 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 โอ้โห กว่าจะออกได้ กิ้งกิ้งหยิงกิ้งกิ้ง ชึบ ลุก <laughs> ผมโผล่จากพีระมิดได้แล้ว โอเคครับผม เดี๋ยวขอมาดูตรงนี้ก่อน นี่ นี่คือเวทีแห่งผู้กล้านะฮะ ที่เราออกได้นะ <laughs> เราทำภารกิจสำเร็จแล้วทุกคน โอเค เดี๋ยวมาดูคลิปหน้านะฮะ ว่าเราจะไปติดอยู่ที่ไหนอีก สำหรับคลิปนี้ก็เราติดอยู่ที่พีระมิดนะฮะ อ่า ซึ่งผมก็ทำภารกิจสำเร็จแล้ว แล้วมาดูคลิปหน้าว่า ผมจะไปติดอยู่ที่ไหนต่อ โอเค <laughs> มีกี่ด่านก็จะเล่นให้หมดเลย สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะผม ไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ อ่า